สวัสดีกับน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็พี่ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับ ที่มาอวยพรวันเกิดให้พี่นะฮะ แม่เกือบอัดไม่ทันนะครับ มีคน มาอวยพรแล้วก็ไปแล้วนะครับ ก็มีบ้างนะฮะพี่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ ใส่ชื่อนะ แล้วก็อวยพรวันเกิดให้พี่นะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆครับ แม่พี่ก็ไม่คิดว่าจะ มีคนทำให้พี่ถึงขนาดนี้นะฮะ <laughs> สำหรับใครเป็นใครนี่พี่ก็ไม่รู้นะตอนนี้ <laughs> เยอะกันจริงๆนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมจากพี่เบลด้วยนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่พลาดกิจกรรมไปก็เอาไว้คราวหน้านะครับ ไม่ใช่มีแค่วันเกิดพี่วันเดียวนะครับ พี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะต่อแถวต่อแถว นะครับ <laughs> หนึ่งแถวนะ มีถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับ พี่ก็เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปไว้เลยดีกว่านะ แป๊บแป๊บพี่ลืมเปิดเสียงนะฮะ โอเค พี่ขอถ่ายรูปไว้ก่อน ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ โอ้โห เพียบเลยนะ แล้วพี่ก็ไม่ได้ไปบอกน้องๆด้วยนะครับ ก็เลย ดูเหมือนมีน้อยนะครับ เพราะว่าพี่ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ นะ <laughs> แล้วเวลามันตรงกับตอนที่พี่กินข้าวด้วยนะครับ โอเค พี่ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับสำหรับน้องๆทุกคนเลย ที่อวยพรวันเกิดให้กับพี่นะฮะ พี่ขอถ่ายรูปตรงนี้ไว้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ <laughs> ยายเตยนะฮะไอเตยเลยแล้วกันนะครับ คือ แกไม่ไปเปลี่ยนรูป <laughs> แกไม่เปลี่ยนชื่อนะฮะจำไว้เตยนะ <laughs> จำชื่อไอคนนี้ไว้นะครับ ไอลองแฟมเตยนะฮะจำมันไว้นะครับ <laughs> มาถึงก็มาส่งมาสวยอะไรเลยนะครับ โอเค งั้นพี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พี่ยังไม่ ไปถึงดูกิจกรรมหรอกนะครับเอาเป็นว่าพี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับจุ๊บๆน้องๆทุกคนครับ ขอบคุณที่มาอวยพรสำหรับวันเกิดพี่นะครับบ๊ายบาย